ว่าจะไปดูฟักทองมาเก็บแอปเปิลอะไรก็แล้วแต่แต่มันนี่กินหญ้า ลูกฉันกินหญ้าอย่างเดียว สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ คุณมีกับนิวนี่เราเช่ารถจะไปเที่ยวกัน2คนแม่ลูกเช่ารถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปตะลุยที่ newjoursey กันว่าใน newjoursey ที่มันอยู่ติดกับนิวยอร์กมันมีอะไรบ้าง นี่คือการเตรียมรถของเราสองคนแม่ลูกนะจ๊ะไปกันเลย let's go ดูค่ะมีเด็กติดแม่ ขับรถต้องนั่งตัก อีก4 นาทีจะถึงแล้วค่ะทุกคน อันนี้มันไม่ใช่นิวขับนี่นานี่มันใครเนี่ย พี่เล็กกระโดดขึ้นรถมาจ้า เพราะว่า
โดนหลอก
เมื่อกี้โดนหลอกมา เพราะตอนแรกอะคุณมณีอะขับผ่านบ้านแล้วก็แวะไปทักทาย พี่เล็กก็เลยทนไม่ได้โดนน้องอ้อนอะบอกพี่เล็กมาไต่รูปให้น้องหน่อยนี้นะ พี่เล็กก็เลยมาด้วยไปเดี๋ยวไปด้วยกัน เข้าฟาร์มแล้วเข้าฟาร์มแล้ว ถึงแล้วค่ะที่ ไหนวะ <laughs> ฟาร์มฟักทอง
แต่ข้างๆเขามีเป็นแอปเปิลด้วยนะนี่
ชื่อว่าอะไรนะ แอปเปิลแต่ว่าเราจะไม่เก็บที่นี่เราไปเก็บที่อื่นใช่ไหม
เราจะไปเก็บที่อื่น
เพราะว่าเดี๋ยวพี่เล็กจะพาเราไปเก็บแอปเปิลด้วยที่ตอนนี้เป็นฤดูเก็บผลไม้ 11
ช่วง 9 10 11เป็น12เนี่ยเป็นช่วงหน้าท่องเที่ยวเลย high season
คือเนี้ยบนสนามเต็มไปด้วยฟักทองน่ารักมากๆเลยค่ะสวยมากคือแล้วเป็นสีส้มตัดกับสีเขียวฟักทองที่นี่มันลูกสวยน่ารักมากแล้วก็เป็นสีส้มสดเขาเอามาจัดบนสนามเนี่ยค่ะวางเป็นร้อยๆลูกเลยเพื่อให้มาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขามีขนมฟักทองอะไรให้เรากินบ้าง นี่คือพายอันสุดท้ายที่เหลืออยู่นะคะเพราะว่าเรามาช้าเพราะว่าเขาเป็น homemade fresh เขาทำทุกวันเพราะฉะนั้นเรามาช้าคนอื่นเราเลยอด
เป็น fresh handmade
อันเนี้ยโดนัทเหลืออะไรตอน
Apple อ๋อ Apple cider this one มีหลายรสเลย
โอเค นี่ค่ะ แล้วก็ฟักทองที่เราเห็นส่วนใหญ่นี้นะคะก็ส่วนมากเขาไปทำขนมเนอะทำพายทำของหวานแล้วก็ทำกับข้าวก็ได้เราก็สามารถซื้อฟักทองพวกนี้กลับบ้านได้ด้วยนะช่วงนี้เป็นฮาโลวีนฟักทองพวกนี้ก็จะโดนซื้อไปเพื่อตกแต่งบ้านทำเป็นผีทำเป็นอะไรอย่างนี้ด้วย ไปเราน่าจะมีเวลาไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวไปที่ เก็บแอปเปิลกัน เราก็ถึงแล้วค่ะที่เก็บแอปเปิลที่นี่ชื่อว่า Wheat Orchard and Winery แปลว่าจะต้องมีไวน์ขายแน่นอนอะไรเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ยโอเคไม่อยากอยู่ข้างหน้าก็ไปอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บแอปเปิลกันเรามีเวลาอีกประมาณ1 หรือ 2 ชั่วโมงที่นี่จะปิดเพราะว่าตอนนี้มันเย็นแล้ว แล้วก็แอปเปิลเนี่ยเขาจะเสียค่าเข้าเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ส่วนวันนี้ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์เราสามารถมาเก็บได้ฟรีแต่ว่าถ้าเกิดจะแอปเปิลกลับก็เสียเป็นค่าแอปเปิลนะเป็นถุงหรือเป็นพอเป็นกิโลอะไรก็ว่าไป อันนี้คือถุงที่เราจะไปเก็บแอปเปิลนะคะก็เต็มถุงเท่าไหร่นะ39
เหรียญ
เหรียญแต่ถ้าเราไม่เก็บหรือไม่ถึงก็
เป็นพาว
ไม่เป็นไรก็เป็นพาวเนอะก็เท่าไหร่เท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็นี่คือรถที่เราจะเข็นไปเราจะให้น้องนีนั่งนี่ เราให้น้องนีนั่งนี่แล้วเข็นน้องนีไปลูกอ่ะน้องนีนั่งบนนี้จะได้ไม่เจ็บขา น้องเป็นเด็กเลยเหรอคะน้องนั่งบนนี้นะ โอ้ ว้าว แล้วตรงนี้เราก็เดินมาตรงโซนที่เขาปลูกแอปเปิลนะคะซึ่งแอปเปิลตรงนี้มันมีหลายพันธุ์มากอันนี้เราเป็นเดี๋ยวเราจะมาเก็บเนี้ยต้นบางต้นเนี่ยมันจะอยู่สูงมากแล้วมันต้องเก็บยังไงวะเราต้องไปหาลูกเตี้ยๆหน่อยเก็บไม่ถึง คือถ้าไม่มีมณีนิวก็เก็บถึงนั่นแหละนิวมีมณีอะไรอะไรมันก็ลำบากไปหมดเลยลูก นี่สวยงามมาก ดูดิ ใส่ถุงไว้ แต่ก็แพงเหมือนกันนะ <laughs> ก็แพงเหมือนกันนะ มาขมอนโต เฮ้ยอันนี้เยอะมากเลยเราก็ไม่รู้ว่าต้นไหนมันอร่อยนี่เก็บมั่วละเฮ้ยลูกนี้ใหญ่มากที่เล็ก ดู เนี่ยดูคนไม่มีแมวไม่มีลูกเขาก็จะเก็บได้ถนัดกว่าเรานะคะ
ปีนนะคะเราต้องปีน
เฮ้ยระวังกิ่งตก
นี่ ใหญ่มาก
เฮ้ยสุด
สรุปแล้วคือเต็มเนี่ยเราต้องจ่าย39เหรียญนะเพราะถุงนี้เต็มคือ39 เหรียญนะคะ
2 พาวก็อยู่ประมาณไอ้พาวหนึ่งประมาณ2 โลกว่า
ใช่แต่ว่าดูสิแค่แป๊บเดียวก็จะเต็มถุงแล้ว
ไม่ต้องเก็บเยอะพี่เปลืองตังค์ <laughs> เปลืองตังค์
ที่ฟาร์มก็จะมีเป็น row นะคะเป็นแถวแถวแล้วก็จะบอกชื่อของ Apple อันนี้ก็เป็น Fuji Bluetrack แล้วก็มีเป็น row หลายๆ row เราก็ดูเอาว่าเราต้องการอันไหน มีหลายๆพันเลยค่ะ เรามาดูกัน เจอใครเนี่ย คุณมณี chopping apple เหรอคะมา picking เหรอ
ตอนนี้ได้ลงเดินสมใจแล้ว ไม่ว่าจะไปเก็บฟักทองไปดูฟักทองมาเก็บ แอปเปิลอะไรก็แล้วแต่แต่มันนี่กินหญ้า ลูกฉันกินหญ้าอย่างเดียว คือบางพันธุ์อย่างฟูจิมันก็จะไม่ได้แดงมากอย่างเงี้ยเนี่ยคือตกมาแดงแดงเก็บจุ๊บปูเก็บจุ๊บปูเหมือนแมวเลย อุ้ยสวยมากเลย
มาค่ะนั่งค่ะนั่ง
พี่เล็กบอกว่าให้นั่งเดี๋ยวพี่เล็กจะเข็นให้
นั่งมาค่ะนั่ง
จริงก็เปล่าพี่เล็กเอาไหวเปล่า
มานั่งก่อน
แม่ลูกนะเว้ยไม่ตกน้ำนะไม่ตกน้ำนะพี่เล็กนะเก็บมาได้ทั้งหมด 3,000 นะคะ อันนี้คือฟูจิฟูจิจะหน้าเท่านี้เลย2อันเท่ากัน อันนี้อะไรนะ
โจนาโก
โจนาโกนะคะ อันนี้จะแดงกว่านี้ อันนี้ไว้ยิงธนู อันนี้จะเป็น
แกรนนี่สมิธ
แกนนี่สมิธนะคะ อันนี้จะผิวแบบเงาลื่นฟริ้งฟริ้งเลยน่ารัก
อันนี้น่ารักสวย
แล้วก็มีตรงแดงๆที่เราไม่ได้เก็บมาอีกเนาะเพราะมันหมดต้นแล้ว ไป let's go let's go let's go <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ แล้วก็พี่เล็กบอกว่านั่งเลยเดี๋ยวฉันเข็นให้